สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kohtong นะครับ คลิปนี้ให้ดูเจ้า M5000 นะครับ สำหรับงานไถหว่านนะครับรอบนี้ไถหว่านติดคราดนะครับ ทำการเก็บมุมไว้แล้วนะครับสองข้างเห็นไหม ตอนนี้เราเริ่มไถร่องกลางแล้วครับ เดี๋ยวมาดูลายไถเนียนไม่เนียน นี่ติดคราดนะครับฐานติดคราด คราดในตัว เดี๋ยวให้ดูผลงานนะครับ รถไถเป็นคูโบต้า M5000 นะครับ เนียนนะผมว่า บางคนชอบปั่นก็ จัดแบบปั่นนะครับบางคนชอบไถเขาบอกว่า ถ้าไถแบบเนี้ย ไถคราดแบบเนี้ยเปอร์เซ็นต์ จะทนแรงสูงกว่านะครับ เขาบอกมานะไม่รู้ถูกหรือผิด เขาบอกว่ามันจะทนแรงกว่าเราปั่นนะครับเพราะว่าเมล็ดมันจะอยู่ลึก เมล็ดมันจะอยู่ลึกกว่าเราปั่นนะครับ ทำให้มันเก็บความชื้นได้ดีกว่านะครับ แต่ข้อเสียก็มีนะครับข้อเสียคือถ้ามันเจอ ฝนช่ำๆมันจะไม่งอกนะครับ ดินมันจะแน่นแล้วมันจะงอกไม่ไหวเพราะว่ามันอยู่ลึก ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับเราจัดให้ได้ทุกแบบนะครับ ชอบปั่นเราก็มีโรตารี่นะครับ แต่ถ้าชอบไถก็ จะเป็นผานพรวนติดคราดนะครับ อย่างที่ท่านเห็น ในคลิปเนี่ยนะผลงานก็ เนียน ที่เขาหว่านหนาแล้วก็ไถคราดนะครับเขาบอกว่ามันทนแล้งดี ก็มันอยู่ที่เราจะชอบนะครับชอบแบบไหน เลือกใช้แบบไหนระหว่างปั่นกับไถนะครับ เพราะว่ามันก็ดีคนละแบบ ประมาณนี้เนียนแล้วครับ ดินแตกดีมากเลย นี่ครับเนียนๆ อ่ะ คลิปนี้ก็ชมพอประมาณนะครับเดี๋ยวไปตามต่อคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ